ปลาประดิษฐ์นะครับ ปลาประดิษฐ์ ปลาประดิษฐ์ โอ้โห ดูคันเบ็ด ดูคันเบ็ด โอ้โห แต่มีตัวไหม
อยู่ไหนครับ
อยู่ทางไหน
อยู่หรือเปล่าครับ
อยู่ไหม โอ้โห มีตัวไหม โอ้ มีตัว มีตัว
มีตัวครับ
โอ้โห
ไปแล้วครับ
มีตัว
ไปแล้วครับ
โอ้โห
เฮ้ย
สวยงาม
สวยครับ เปียกหมดครับ แหนเข้าไป แหนดึงเนาะ ไปแหนดึง
ว้าว ว้าว แจ๋ว
เหนียวหนึบ ใหญ่เลยแหละเนี่ย
ใส่งาม ท่านเดียวขี้กระตึก
เบิ่งน้ำขึ้นหน่อยสิ นี่ ใหญ่นั่นน่ะพี่
โอ้ ซอประดิษฐ์
ปลาช่อนปีนต้นไม้ครับ
มันคือปีนกกไม้อยู่ซั่นวะจาน
ฉันว่ามันหิวข้าวเปล่า
ไหน เข้าไปเอาดิ
โอ้ ดูดิ ดูดิ ปลาช่อนบ้าเลยปีนต้นไม้จาน
บ่เห็นว่ะ ข้างงาใหม่เนาะ คันเบ็ดกันหน่อยให้ เอ้ย ยุงกัด สวย ออกมา ออกมา นี่เอาใส่นี่
ให้โยนไปนู่นให้
โยนมาดีๆ โยนมาข้างนอกเลย
โอ้ย จาน
โอ้ มี
อะไรครับเนี่ย
เล็กใหญ่ก็คือปลา
เล็กใหญ่ก็คือปลา ปลาซ้อนนะครับ ลูก อ้าว ปลาซ้อน อูมามิ อูมามิ เมื่อกี้เรามาแล้วนะ ไปดูลำนี้อีกนะ
ช็อตต่อช็อต
นี่ คันต่อคันนะเนี่ย ลำนี้ ดูนี่ ดูลำนี้ จาน ดูลำ
โอ้ย ยุง
ดูลำนี้ ดูดิ ดูลำนี้ครับพี่น้อง
ยุง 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 ยุง
ลำนี้ไม่มีเนาะ
บ่มี บ่มี อื้อหือ หนูกระแต อยู่บ่เนาะกู คือบ่ดินวะ เออ ยุง เฮ้ย อู้ ไหน
อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย
เสียของเลยวะ
เสียของหมด
แต่พันอยู่ข้างล่าง ตายเสีย
อุ้ย มันก็คือปลานี่เอง
ไปกัน
อุ้ย ปลาผม
บอกแล้ว
เนี่ย
มีเหตุผล
อะไรกันครับเนี่ย ปลาหมดแล้ว อะไรครับเนี่ย
ใส่ปลาไหม สวยๆเลยวะ
เฮ้ย ไงครับเนี่ย
จัดไป
ขอกัน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
คันเบ็ดไม่เห็นเลยเอาแล้วครับพี่น้อง โอ้ยเอาแล้วอาจารย์ปน สามคันรวดแล้วเราอาจารย์ ดูคันดิ action ดู action ดู action
นี่
ดู action
ขอแค่มีตัว เรียกแย่ได้หมด
ตัว มีตัวหรือเปล่า มีหรือเปล่าครับ กำลัดกำลัด กำลัด
สวย
โอ้ยดูดูดูไซ
แป๊บนึง
บอกเลย เข้าตา
อูมามิ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
คันเบ็ดไม่เห็นเลยเอาแล้วครับพี่น้อง โอ้ยเอาแล้วอาจารย์ปน สามคันรวดแล้วเราอาจารย์ ดูคันดิ action ดู action ดู action
นี่
ดู action
ขอแค่มีตัว เรียกแย่ได้หมด
ตัว มีตัวหรือเปล่า มีหรือเปล่าครับ กำลัดกำลัด กำลัด
สวย
โอ้ยดูดูดูไซ
แป๊บนึง
บอกเลย เข้าตา
อูมามิ
อุ้ยคันเบ็ดอยู่ไหน
เฮ้ย
จานเอาเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงผูกเหยื่อก่อนเอาคันเบ็ดอยู่ไหน
เดี๋ยว เฮ้ย อุ้ยนี่ฟังฟังฟัง นี่
ฟังฟังเราพระล่ำขอเขาโอ้จ้ะแมงนี่
สวยสวยสวยเพื่อน
มันคันเบ็ดกูอยู่ไหนจาน
เจ๋วเจ๋ว
คันเบ็ดกูอยู่ไหน คันเบ็ดกูอยู่ไหน ฟังฟังเรามาล่ำขอเขา จาน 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 อุ้ย บ้าบอ ตายดิ เฮ้ยดูดิ ดูไซดูไซดูไซเดี๋ยวก่อน
อืม
เอาแป๊บนึงนะ
ใส่7-8 ขีดครับ
เป็นโลเลยครับเป็นโลนะครับ
อุ้ยอยากจะถึงโลวะตัวนี้วะ
อุ้ยเลือดออก
9 ขีดไป ผอมไปหน่อยนึง
เลือดออกเลยกูเลือดออกเลย
ผอมไปหน่อยนึง
อยู่นี่
ไหน
นี่จาน
จัดไปเลยกัน
มึงดูคันดูคัน ดูดิ อะไรกันครับเนี่ย action หมดเลย งามแล้วครับ งามแล้วตอนนี้ งามแล้วครับท่าน ขอปลดเบ็ดก่อนแล้วกัน นี่ยังไงไม่รู้โอ้ย
คือบ่
ของแท้ของแท้ ของแท้โคราชเลย ของแท้ของแท้
จัดไป ถอดเวทก่อนวะ
อุ้ย
เออ
กินมินกินหนักกินหนักกินหนักแน่น ของแท้โคราช อุ้ย
สวยสวยสวย
งามไส้ครับ ดูไส้ โอ้ย นี
เดี๋ยว่
เฮ้ย นี่ ดูไซดูไซ
อ้วนตับเลย จัดไป
เฮ้ย
เอา
ถ่ายรูปถ่ายรูปกันลงในกลุ่มเรา
เดี๋ยวหยุดวิดีโอให้
พออะไรดอก แกมันติดพืช ว่านไปงะว่างหางคุณ
นี่ว่างไง
ที่ลงหางเลย หรือจิต
พี่เลย
ปลาดุกปลาดุกนำคุณกันนะ
พี่ทายก่อน
วางลงวาง
นี่วางเครื่องทางนี่ก่อน
วางดู
พี่วางเครื่องทางนี่ก่อน
ผลงาน
ผลงานนะครับ
ปลาดุกด้วยจาน
ผลงานนะครับ
น้ำมือมึงดิ
ว้ายมาหอดกบจีดิ
ผลงานครับ
ถ่ายรูปป่ะห้อง
ผลงาน
ทักยังพี่ทักยังพี่
ไปซักเลยดูเปียกแล้ว
เอามันดู
นี่ไอ้กบอ่ะ
โดดโดดโดด
จัง
จังบักสัง